สวัสดีครับ ครับผมพรานจ่อยกันล่ะครับ มื้อนี้พามาเยี่ยมชมบักเขือม่วงนะครับ เริ่มออกผลผลิตแล้วครับ นี่ครับ แต่ละกกแต่ละกกเริ่มออกหน่วยแล้วครับผม นี่ครับ เขือม่วง แต่ว่ากกอยู่ทางต่ำๆ มันเลาะน้ำเลาะคันแทคักโพดนะครับ มันหื้มคักโพดติใดบ่ ต้นบ่ใหญ่เป็นยอดๆไปเลย นี่ครับ ต้นที่อยู่ทางเทิงขอบคันแทครับผม เริ่มออกหมากแล้วครับผม ยาวเป็นปืดไปพุ่นเลยครับ ฝั่งทางนี้แม่นเบิดเลย บักเขือม่วงครับผม ส่วนทางนี้นะครับ ก็สิเป็นบักเขือกรอบใหญ่ บักเขือสุกคือกันล่ะครับ กับน้ำพริกก็แซ่บคือเก่าล่ะ ครับ เป็นดอก กำลังเป็นดอก ห้องจ่อหมากแล้วก็มีเลยครับ บักเขือกรอบใหญ่นี่ แล้วบักเขือม่วงนี่กำลังออกหมากเลยครับ พุ่น หมากกำลังเป็น กำลังเป็นหมาก กำลังจ่อดอกจ่อหมากบักคักเลย ครับผม แต่ละต้นแต่ละต้น สุดยอดเลยครับ ฮุ่งก็พอบักฮุ่งนี่ บักฮุ่งทางพี้ก็เริ่มงามเลย ใหญ่เลยครับผม บักเขือ หมู่นี่เป็นบักเขืออัน เขือกรอบใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มจ่อหมากแล้ว นี่ครับ หมากเริ่มจ่อหมากแล้วครับผม ส่วนบักเขือม่วงนี่ โอ้ย มันออกดีเลยครับ พุ่น กกละสองหน่วยสามหน่วยครับ แต่ส่วนมากก็จะอยู่ที่กกละสองหน่วยสองหน่วยแหละครับ สะใจครับ สะใจ เริ่มออกแล้ว แค่อย่างเดียวกกอยู่ต่ำๆนี่เพิ่นมีปัญหาอยู่ครับ มันจื้นคักโพด มันหึมคักโพด กกอยู่ข้างเทิงจังซี่ก็คือ ใบนี่สุดยอดเลย ใบเขียวใบใหญ่บักสุดยอดเลย บักเขียทางพี่คือกันนี่ บักเขียกรอบ ใหญ่ทางพี่ ใบนี่สุดยอดเลย คือเพราะว่าบักคักเลยพุ่นน่ะ <laughs> แหลมครับแหลม เสี่ยวพาชม สวนบักเขือม่วงป่าบักเขือม่วง นี่ครับ เริ่มหลายครับ เริ่มออกดอกออกหมาก บักฮุ่งก็เริ่มใหญ่ นี่ครับ กกก็สองหน่วยสามหน่วยอยู่ครับ กกนี่ก็สองหน่วยใหญ่เลย อีกมือสองมือก็เก็บได้แล้วเนี่ย ครับผม ผลผลิตสุดยอดเลยครับ หุ่งก็เริ่มใหญ่เลยนี่ครับนี่ แต่ว่ากกพุ่นจักเป็นแนวใดดอก สิรอดบ่พี่น้อง <laughs> มันสิรอดให้ผมบ่ครับนี่ <laughs> กกสูงกกใหญ่เลยดิ กกสูงกกใหญ่ล่ะ จักสิรอดบ่รอดแล้วครับนี่ เหลืองก็เติดอยู่ สิได้เอาอันนั้นมาคุ้มให้เพิ่นอีหลีล่ะ หาแนวมามุงบังแดดให้เพิ่น แดดทางบ้านพรานจ่อยยามเว็นนี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้ครับ ครับ บักเขือ งามคัก งามทั้งสองฝั่งล่ะครับ ฝั่งนี้แม่นบักเขือ กรอบใหญ่ ส่วน ฝั่งทางพุ่นก็แม่นบักเขือม่วงนะครับ ยาวเป็นปึดไปพุ่นล่ะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ